3 ปีครับ167เซนติเมตรครับ เป็นชาวอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับชกมา50 ครั้งครับชนะ40และก็แพ้ไป10 ครั้งด้วยกัน นี่คือสถิติของนักชกมุมแดงครับส่วนนั้นนักชกมุมน้ำเงินครับ ทางด้านพยัคฆ์เมืองช้างศิษย์เจ๊กานต์ครับ23 ปีครับเท่ากันครับ165เซนติเมตรครับ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับชกมา60 ครั้งครับชนะ40เสมอ3และก็แพ้ไป17 ครั้งด้วยกัน
สำหรับไม้ซางเงินหรือว่าไก่ชนกอศักดิ์ลำพูนนะครับก็มีกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนครับอดีตนักมวยดังแล้วครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ รับราชการทหารอยู่ที่ค่ายพ่อขุนผาเมืองที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับดูแลอยู่ครับ ก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพมากมายทีเดียวนะครับ นักชกค่ายพ่อขุนผาเมืองที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีทั้งมวยไทยมีมวยสากลนะครับ น้องๆเหล่านี้ก็ได้รับโอกาสนี่ก็รับราชการทหารด้วยนะครับสำหรับไม้ซางเงินครับ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับไม่มีท่านไม่มีเราครับท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด เกล็กคูบำรุงร่างกายคอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก เครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวและบริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
นี่ครับเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์ครับขวามือครับชวดชกเมื่อวานเพราะว่าลดน้ำหนักแล้วตะคริวขึ้นท้องครับ เลยอดชกไปครับเมื่อวานวันนี้ก็เลยมาเป็นพี่เลี้ยงครับดูซิว่าคาถาจะดีไหมครับ สำหรับทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ครับส่วนซ้ายมือครับที่พี่ป๋องบอกไปครับ
นี่ครับกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างสร้างด้วย มือเราจริงๆนะครับหนึ่งสมองสองมือสองเท้านี่แหละครับ น้องๆเหล่านี้ก็เกิดในครอบครัวที่ยากจนเลยครับ อย่างเจ้าไม้ซางเงินนี่ก็เด็กกะเหรี่ยงครับ โตมาบนเขาครับ ฐานะยากจนมากๆครับก็ใช้มวยไทยนี่แหละครับเป็นใบเบิกทางสู่ความสำเร็จและก็ชีวิตที่ดีขึ้น ให้กำลังใจกันและกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือลูกหลานของพวกเราทั้งหมดแหละนะครับได้มาสืบสานศิลปะมวยไทย
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไม่คิดคดต่อวิชาชีพตัวเองครับ ยุคนี้สมัยนี้ดีต่อยมวยก็รวยได้ครับ แต่ที่ปัญหาคู่นี้คือห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เพราะว่า ดูนักมวย
กรรมการใช่ไหม
แล้วก็น่ากลัวและดูกรรมการน่ากลัวกว่าครับ
<laughs> โอ้
กรรมการนลินทร์ครับ
80% นะครับ 8-90% เลยนะครับ ที่ตัดสินคู่ไหนแล้วไม่ครบยกครับ เปอร์เซ็นต์สูงมากทีเดียว สัปดาห์ที่แล้วก็ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวมาดูสัปดาห์นี้ครับแม่ แล้วมาประจวบเหมาะเหลือเกินครับกับไม้ซางเงินแล้วก็พยัคฆ์เมืองช้างเนี่ยครับอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยครับ
ถีบซ้ายไปก่อนครับทางด้านไม้ซางเงิน เตะเจาะยางครับโอ้โหพยัคฆ์เมืองช้างครับ เน้นเลยครับเน้นที่ต้นขาครับ ถีบซ้ายไปก่อนครับ ซ้ายคืนไปครับของทางด้านพยัคฆ์เมืองช้าง เจาะยางคืน นี่ครับตบขาบอกมาได้อีกครับต่อยหมัด 1-2 ขึ้นไป
ลีลาอย่างนี้สไตล์อย่างนี้เนี่ยแฟนๆชอบครับ ชอบการท้าทายก็ เป็นเกมนะครับบนเวทีครับ ถือว่าเป็นสีสันครับ พยัคฆ์เมืองช้างครับก็ถือว่า แม่ก็ใหม่ๆนะ
ครับ
สำหรับรายการของเรานะครับ อาจจะต่อยอยู่ที่ รายการอื่นของเครือเกียรติเพชรนี่แหละ
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะเดินสายภูธรถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าเมืองกรุงครับแม้ว่าจะเป็นโควต้ามวยแทนในเจ้าซ้ายรัตนะก็ตามครับ
ครับ
โอ้แต่ดูการเตรียมตัวรูปร่างนี่ไม่มีเสียเปรียบเลยครับ
นะ โควต้ามวยแทนก็มาจากจังหวัดเดียวกันนะครับ <laughs> สายรัตนาก็นักมวยจากสุรินทร์เหมือนกันครับเอาต่อย 1-2 ครับ ส่วนพยัคฆ์เมืองช้างคนนี้ก็จากสุรินทร์นะครับอำเภอนนนารายครับส่วนสายรัตนานี่จากอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นะ
ก็ถือว่าเป็นภาคที่ผลิตนักมวยแล้วก็เป็นจังหวัดที่ผลิตนักมวยดีๆนักมวยดังๆขึ้นมาเยอะมากๆครับสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ โซนนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีอุบลราชธานีบ้านเดียวกับพี่ป๋องเนี่ยครับเริ่มมาแล้ว
ครับผม พูดถึงอุบลก็มีรายการใหญ่รายการดีนะครับ 18 กันยายนนะครับที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับรายการดีมากๆนะครับ
ครับ
โฟกัส พีเคแสนชัยนะครับหรือว่าโฟกัส
วออภิญญา
วอพิญญานะครับกลับมาต่อย 5 ยกนะครับ สัญจรไปอุบลเลยครับ แล้วก็ 25 ครับงานวันเกิดแม่สายครับ ขอบพระคุณเสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชตินะครับจาก SP Warehouse เจ้าของเดียวกับ SP กันศาสตร์ สนใจก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรศัพท์ 0847613333 ครับ 0847613333 ครับไม่ว่าจะสร้างโกดังอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกันศาสตร์นะครับสวยราคาย่อมเยาครับและก็มีคุณภาพ ยก 2 ครับ พยายามจะงัดศอกซ้ายนะครับพยัคฆ์เมืองช้าง หวดขาครับไม้ซางเงินเตะขามาเตะขาคืนครับ นี่ครับ สนุกไม่สนุกมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เก่งมาค่าคืนเนี่ยน้ำแหมอายุเท่ากันซะด้วยครับ23 ปี
วัดกันได้ครับอายุเท่ากันน้ำหนักเท่ากันครับ มวยเนี่ยเอาน้ำหนักเป็นเกณฑ์ครับ ขยับรอจังหวะหมัดนี่ครับ 1-2 แหมเกือบแหวกกาดครับถีบซ้ายครับทางด้านพยัคฆ์เมืองช้าง ซ้ายครับคืนมาครับถีบแล้วแข้งซ้ายครับจากทางด้านไม้ซางเงิน
ออกซ้ายหน้าครับ พยัคฆ์เมืองช้าง พยายามจะงัดศอกนะครับไม้ซางเงินครับจังหวะมันยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ หาเหลี่ยมตีไม่ได้ครับนรินทร์ผ่องหิรันแยกออกมา
แยกครับว่ากันใหม่ครับ ขยับขยับสับศอกขวาครับ โอ้ตั้งครับตั้งแล้วสับเลยครับทางด้านไม้ซางเงินครับ ขยับขยับหมัดขวาขึ้นไปเหมือนกันครับทางด้านพยัคฆ์เมืองช้างครับถีบซ้ายครับ ยังครับยังเหนียวอยู่ครับยังไม่มีใครแตกครับ
เตะขาครับไม้ซางเงินเตะขาคืนครับนี่เตะขาแล้วมองตาหมัด 1-2 มองตาเอากำปั้นไปเอาหน้าแหกซะแล้วครับแม่ นึกว่าจะเหนียวครับ
โอ้นี่ครับแตกแล้วครับ น่าจะเป็น ผมครับขอบผมนี่แหละครับเหนือคิ้วซ้ายครับเอาครับไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับ ขยับถีบซ้ายขึ้นมาครับ พยัคฆ์เมืองช้าง หมัดซ้ายทิ่มไว้สับศอกขวาครับโอ้โหจะเปิดแผลครับแล้วหมัดครับตัดลำตัวครับ ไม้ซางเงิน ล็อกไว้ยางครับยางครับนี่ครับพยักหน้าทีมงานได้อยู่ครับ
ครับก็พยักหน้านะครับส่งสัญญาณนะครับว่ายาวไปยาวไปครับ ยาวไปยาวไปครับ ถีบซ้ายครับไม้ซางเงินออกแข้งซ้ายโอ้โหแข้งนี้สวยนะครับโอ้สองแข้งครับ แข้งที่สามนี่ไม่รับแล้วครับดึงหลบดีกว่า
โอ้โหไอ้แล้วก็นึกว่าจะแน่ครับ ไปรับแข้งครับโอ้ถีบซ้ายครับของอย่างนี้นี่แม่ไม่รับกันครับเตะขวาครับเกือบเข้าก้านคอ ถีบซ้ายครับ ชักจะรับเยอะไม่ดีครับ โยกไว้ครับสลับเท้ายังไงดีครับ ซ้ายครับคนหนึ่งถีบสกัดไว้ก่อน
ถีบซ้ายครับไม้ซางเงิน ขวาคืนไปครับฮุกซ้ายขวาตรงถักๆหน่อยครับ ลีลายียวนกันแบบนี้นี่เนี่ยครับมันทำให้เกมมันสนุกนะครับ
ตั้งไว้ครับวงในครับถีบซ้าย รอจังหวะครับหมัดฮุกซ้ายครับหลุดไป แข้งขวาครับ ขยับดูครับ ยังไงดีครับแม่เสียงระฆังดังก่อนครับหมดยกครับ น่าสนใจมากๆครับ คู่ต่อไปครับ เจอกันมาแล้วครับดูซิว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ เตะขวาสูงครับ ยกนี้ยกที่3อ้าวแม่เตะเขาแล้วล้มเองครับพยัคฆ์เมืองช้าง ลุกมาครับ ขยับ หัวนี่โปะวัสลีนไปเลยครับพยายามห้ามเลือดครับ รวบไว้ครับวงใน เด้งตีเด้งตีครับทางด้านพยัคฆ์เมืองช้างครับ ไก่ชน วนออกมา โยกไว้ครับ ขยับตั้งแม่ดันออกผลักออกเตะขวาครับถีบซ้าย เลยเตะไม่ถนัดครับ จะเข้าไปรวบวงในครับเอาครับเกาะในได้ตีครับซอยครับซอยครับใช้ลูกขยันครับ พยัคฆ์เมืองช้างครับเด้งตีคืนเหมือนกันครับทางด้านไม้ซางเงิน แยกครับแยกมา
เข้มข้นแล้วนะครับ ขยับถีบซ้ายครับถีบซ้ายครับเอาเตะขวาครับ ไม้ซางเงินเกี่ยวแล้วโอ้แข้งขวาขึ้นไป ศอกขวาโอ้ยหงายท้องปางงางไปเลยครับโอ้โหหลับสนิทครับจังหวะจากคนดีมากครับไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างครับ ลูกศิษย์ของนายกสมชาติเด็ดดอนนะครับก็ฝากข่าวด้วยนะครับเทศกาลกินปลานะครับที่ลำตะคองคลองไผ่นะครับ4 กันยายนครับมีมวยให้ได้ชมฟรีนะครับ นายกสมชาติเด็ดดอนแล้วก็สทเมจิรัชยาฝากข่าวมาครับบนเวทีชูมือไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกรรมการนรินทร์ผ่องฮิรันเหมือนเดิมนะครับ ที่ตัดสินแล้วก็น็อกกันอีกแล้วครับท่านครับ
ครับผมนะฮะโอ้นี่ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับดูครับน็อกกันช็อตไหนครับศอกขวาครับ เข้ามาหลวมครับ โอ้นี่ครับหลับเลยครับหลับดีกว่าครับ โดนศอกนี้เข้าไปครับดูอีกทีครับมุมนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ คือแกโดนมาเยอะครับ โดนช็อตนี้ก็เรียบร้อยไปครับพักกันก่อนครับ